สวัสดีค่ะ Riztar Channel นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดกัลยาณมิตรค่ะ จะไหว้พระกันนะคะ วัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหาร หรือวัดกัลยา เป็นหนึ่งในวัดเก่าแก่ของไทย ซึ่งสร้างตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 3 ถือได้ว่าเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของฝั่งธนบุรี อีกทั้งทรงคุณค่าทางด้านศิลปะและวัฒนธรรม พระสังกัจจายมหาราชนะคะ นี่คือเทพยดาฟ้าดินนะคะ ภายในพระวิหารหลวง ประดิษฐานพระพุทธไตรรัตนายก หรือซัมปอกง ที่พุทธศาสนิกชนนิยมมาสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคล หน้าวิหารหลวงเป็นหอระฆังที่เก็บระฆังยักษ์ที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย ตรงนี้คือการประเรียนหลวงนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันค่ะ ข้างในการประเรียนหลวงนะคะ พระพุทธรูป